เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มีประเพณีหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ทั้งในบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศรู้จักกันดีนะคะ ก็คือประเพณีผีตาโขนค่ะจัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งมีแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัยรุ่นด้วย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าไม่ใช่เพียงผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสืบสานประเพณีนี้แต่ว่าน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีนี้ด้วยเช่นกันติดตามกับคุณ Savitree Lerd หิรัญวณิชค่ะ
เสียงคลึกครื้นของดนตรีพร้อมกับเสียงโห่ร้องของชาวบ้านแสดงถึงการเคลื่อนขบวนของเจ้าพ่อกวนมายังวัดโพนชัยก่อนงานประเพณีผีตาโขนจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ นี่คือภาพความประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต่างเดินทางมาเก็บภาพบรรยากาศและร่วมเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เพราะไม่ใช่แค่ประเพณีประจำท้องถิ่นค่ะ แต่ถือเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีบุญหลวงที่มีความเป็นมายาวนานค่ะ นอกจากสีสันของผีตาโขนแล้ว การให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะข้อมูลความรู้ค่ะ ก็เป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างถิ่นอย่างเราค่ะ ที่วันนี้มียุวมัคคุเทศก์มาคอยแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีค่ะ
แม้จะคุ้นเคยกับงานประเพณีผีตาโขนมาตั้งแต่เด็ก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ไอซ์ รัตติยา ปาริยะ และเพื่อนๆ รับหน้าที่เป็นยุวมัคคุเทศก์คอยประชาสัมพันธ์และให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆภายในงาน ทั้งสถานที่สำคัญ เรื่องราวและความเป็นมาของประเพณี เพื่อถ่ายทอดความเข้าใจในฐานะเยาวชนในพื้นที่
อาจจะมี ประสบการณ์มาเผยแพร่มาเล่าให้เราฟังอาจจะแบบว่าเราได้ความรู้มาจาก ใบหรือหนังสือหรือตามตำราต่างๆหรือจากผู้ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ก็อาจจะไปสอบถามที่เขาคนที่เขารู้ข้อมูลให้กับเราค่ะ คือว่าเราก็จะมีการจัดอบรมอะไรอย่างเงี้ยก่อนค่ะ
วันนี้เราให้ เด็กนักเรียนซึ่งเป็นเยาวชนด่านซ้ายได้สืบสานประเพณีสัมผัสของจริงเลยเราจัดชุดผีตาโขนชุดใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นประเพณีผีตาโขนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นการทำหน้ากากผีตาโขนการจำหน่ายที่ระลึกแล้วก็ในที่สุดก็เข้าร่วมขบวนจริงเลยแล้วนอกจากนั้นยังมีมัคคุเทศก์น้อยที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้ความรู้มัคคุเทศก์น้อยไปขยายผลสู่นักท่องเที่ยว ต่างๆที่จะมาเที่ยวชมงานผีตาโขนเราทั้งเชิงภาษาไทยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ
นอกจากยุวมัคคุเทศก์จากสถาบันการศึกษาต่างๆแล้ว ยังมีเยาวชนบางกลุ่มที่นำความรู้จากงานประเพณีมาประยุกต์ใช้เพื่อประโยชน์ของชุมชน อย่างกวินทิพย์กิติพงศ์หรือขนุน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีสองรักวิทยาอีกคน ที่นำความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น และการเป็นคนช่างพูดช่างคุย มารับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์จำเป็น พานักท่องเที่ยวที่เข้าพักโฮมสเตย์ของชุมชน มาเที่ยวตามสถานที่สำคัญเช่นวัดและพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน สถานที่ซึ่งแสดงรูปแบบและวิวัฒนาการของประเพณีที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
จะให้ความรู้ตั้งแต่ด้านประวัติความเป็นมาของผีตาโขนค่ะเพราะนักท่องเที่ยวบางคนที่มาก็ยังไม่ทราบประวัติ แล้วก็บางคนก็ต้องการว่ากำหนดการต่อไปจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนก็จะพาเขาไปค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอื่นที่นอกจากในงาน แล้วก็อาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ ได้ความรู้ว่าประเพณีที่บ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ผีตาโขนไม่ใช่ประเพณีที่ไม่ดี เป็นประเพณีของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เพราะไม่ใช่แค่การร่ำเรียนในตำราที่เต็มไปด้วยเนื้อหาค่ะ แต่เป็นการเรียนรู้จากการมีส่วนร่วมและลงมือทำ ทำให้ประเพณีผีตาโขนกลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของเยาวชนในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ซึ่งพวกเขาหวังว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีที่สำคัญ นอกจากจะทำให้พวกเขาเข้าใจถึงรากเหง้าความเป็นมาของท้องถิ่นแล้ว ยังสามารถนำความรู้ที่มีไปพัฒนาชุมชนของตัวเองได้ Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน